สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมนตรีบุญจรัส ในนามชมรมเกษตรปลอดสารพิษ และบริษัทไทยกรีนอะโกรจำกัด วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของมะนาว มะนาวนี่ถือว่าเป็นพืชประจำครัวเรือนของพี่น้องเกษตรกรไทยมาช้านาน ท่านจะหลีกหนีไม่พ้นโรคแคนเกอร์ โรคแคนเกอร์ในมะนาวเนี่ยนะครับ มีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรีย โรคแคนเกอร์นะฮะเขาจะสร้างสปอร์นะฝังไว้ตามกิ่ง ก้าน ใบ ฝังไปที่ลูก โรคแคนเกอร์ในมะนาวเนี่ยเมื่อเกิดจะมีตุ่มนูนๆคล้ายสะเก็ดของแผลเป็นนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยายวงออกนะฮะ การดูแลรักษาโรคแคนเกอร์เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการดูแลรักษาแบบสารพิษได้ แต่เราก็ต้องให้ความสำคัญตั้งแต่การเตรียมดิน มะนาวนี่ไม่ชอบดินแน่น เขาต้องการดินที่โปร่งฟู แล้วก็ดูแลเรื่องโภชนาการ เรื่องอาหารให้ครบ ห้าหมู่ของพืช ไม่ควรให้ดินเหนียวแน่นเป็นอันขาด ดินดีนะครับ นอกจากโปร่งแล้วต้องดูแลเรื่องค่า พี เอช ต้องเป็นกรดอ่อนๆ เราก็รักษาด้วยแนวทางชีวภาพได้ง่าย ตัวที่กำลังโด่งดังก็คือการใช้จุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bacillus subtilis เอามาปราบโรคแคนเกอร์ในมะนาว มะพร้าวหนึ่งผลหรือนมหนึ่งกล่องที่หมักได้ หนึ่งถึงสอง วันแล้วเนี่ยไปบวกกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นในช่วงเย็นแดดอ่อน จะช่วยรักษาโรคแคนเกอร์ในมะนาวได้เป็นอย่างดีครับ